ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Top Game View ในช่วงเวลา ตี 1:50 นะโอเค ถามว่าทำไมผมถึงมาอัดในช่วง ตี 1:50 ก็คนมันนอนไม่หลับอะฮะ คือตอนกลางวันมันนอนมามากพอแล้ว โอเค ช่างมันนะฮะ อ่ะ ตี 1ได้ยังไงอะก็ cast เกมได้ไหมเราเด้อ อ่ะ เช้าวันใหม่รอบที่ล้านกว่าแล้วนะ โอเค ไป อ่ะ ลง Windows ใหม่แล้วเสียงดังเวอร์เนี่ยฮะ เสียงแม่งโคตรดัง เย่ โอเค เช้าวันใหม่ ไป ไม่สิ เที่ยงวันใหม่ต่างหาก เอ้า แล้วบอกเช้าวันใหม่เดี๋ยว ค่อยๆลุกกันนะ ปิดขี้เกียจด้วย นี่ ลุกออกจากเตียงอ่ะ ก๊อกก๊อก มีคนเดียวเท่านั้นนะฮะ ที่จะเรียกเราได้ เย่ ฟ้าเคาะประตูเรียกผมอะนะ อ่ะ ก่อนที่จะพูดต่อก็ เจเขาได้ทำรายการ อะไรวะ อะไร CMD อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เดี๋ยวเปิดดู โอเค CMD Gaming Division น่าจะใช่ นะฮะ ก็ เข้าไป Subscribe และไลค์ด้วยนะฮะ เขา cast เกมพวก Battlefield 3 Killing Floor อะไรก็ดูกันต่อไปนะ โอเค ก็ อาจจะไม่มีผมหรือมีบ้างบางครั้ง โอเค ช่างมัน อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยนะฮะ โอเค ต่อกันเลย ก๊อกก๊อก เสียงเรียก ตื่นได้แล้ว ตื่นแล้วไฟ ไม่ต้องเคาะแล้ว ตื่นแล้ว อย่า ลงไปรอข้างล่าง ใช่ ลงไป อ้าว เดินลงไปห้องน้ำที่เพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่ออาบน้ำนะ <laughs> ไปที่ตู้เสื้อผ้านะ game นี้จุดๆๆเยอะมาก เรียบร้อย ต้องไม่ลืมหยิบเอาหนังสือเรียนวันนี้ไปด้วย พูดอย่างกับว่าหยิบไปแล้วจะเรียนนะฮะ โอเค ลงไปข้างล่างดีกว่านะ กินน้ำแป๊บ เดี๋ยวพี่ทานข้าวเสร็จแล้วไปเวลาแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเหลือไว้ให้ล้างนะฮะ เอ้าไปล้างที่เดียวตอนเย็นอีกเด้อ เอ้าแล้วไม่ไปโรงเรียนเลยเนี่ยไปเปิดทีวีดูทำไม มื้อแรกนะฮะ ข้าวไข่ดาวรสชาติเดิมๆใช่ข้าวไข่ดาวรสชาติเดิมๆ ถ้าผมแบบพึ่งอาหารฝีมือชาฝีมือฟ้าอีกอาทิตย์นี้ผมต้องขาดสารอาหารตายแน่ๆอาจจะใช่นะฮะกินแต่ข้าวไข่ดาวทุกวันไม่เบื่อบ้างไงเนี่ย ฟ้าก็ทำเป็นในอย่างเดียวอะข้าวไข่ดาวเดี๋ยว ปิดทีวีออกไปเรียนแล้วใช่ ขออีก10 นาทีได้ไหมอ่ะ แล้วจะปลุกพี่ขึ้นมาทำไมฟ้าถ้าจะดูต่อ โอ้ น้องสาวเรายังขี้เกียจเลยเดี๋ยวแล้วปลุกพี่ได้ไงวะ แล้วตอนนี้บ้านผมก็ฝนตกนะฮะ เยี่ยม เพียงแค่1 ชั่วโมงก็ถึงหน้ามหาวิทยาลัยโอเค ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2ในโลกจริงก็ ตี 2อะนะฮะตรงข้ามกันพอดี เย่ ให้เดินเที่ยวเล่นก่อนคาบเรียนจะเริ่มอะนะก็ไปฮะอ้าว คนที่คุณก็รู้ว่าใครมานะไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยอยากเจอ2 ต่อ 2เหรอจะทำอะไรอ่ะ ใช่จะชวนผมไปเดทเหรอโอ้ย เข้าใจกวนโอ้ขอโทษครับ ทำไมจะชกกันอีกหรือยังไง นับถึง 3โอ้ย ขอโทษครับผม อ่ะ เย่แวมไพร์แม็กแล้วไม่ใช่ฮะ พี่มิสตี้ เป็นผู้หญิงที่ชอบรังแกผมฮะ แน่ใจว่าใช่เพื่อนนะ อุ๊บนั่นไงโดนจนได้ โอ้เข้าที่ท้องเลยเหรอ งอทำไม คนแบบนั้นโธ่ ใช่ใช่ใช่ปล่อยมันไปนะฮะ โมโหได้ทุกเวลาเลยไม่เบื่อบ้างไง ปล่อยเขาโกรธไปเด้ โอ้ พักนี้ทะเลาะกันบ่อยๆ ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่แฟนใครบอกว่าใช่แฟนโห ทะเลาะกันประจำแบบนี้แหละใช่ เหลือเวลาอีก15 นาที แน่ใจว่าจะไปเรียนนะฮะ ไปเรียนนี่ต้องโชคดีอ่ะ โอ้ผมว่าไม่ใช่อ่ะ วิชานี้ไม่มีเพื่อนของผมโรงเรียนแม้แต่คนเดียวเลยนะเพื่อนแม่งทิ้งผมอะนะไม่ใช่ อ๋อใช้เวลาช่วงปีแรกไปทำงานส่วนตัวนะฮะเลยไม่มีเพื่อนนั่นเองนะโอเค โอ้โหเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลสนิทจริงทำไมมันต้องชกเราอะฮะไม่เข้าใจชีวิตเลยนะฮะ แปลกมากขึ้น รีบร้อนตลอดเวลาเลย โมโหอะไรวะโจ โมโหอยู่นั่นเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นนี่ไม่ได้ใจเย็นๆลงหน่อย แล้วคาบเรียนก็จบลงด้วยดีเย่ ออกจากห้อง อ้าวฟ้าเป็นอะไรอ่ะท่าทางร้องไห้โดนใครแกล้งมาเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้ ทำตาจะร้องไห้นั่นน่ะเป็นไรไป ใจร้ายที่สุดฮะอะไร อะไรอ่ะ ใจร้ายอะไร ทิ้งฟ้าไว้คนเดียวแบบนั้นทิ้งอะไรวะ เอ้ยจะเข้าหน้าแล้ว เอ้าก็บอกว่าจะดูทีวี10 นาทีไม่ใช่เหรอ ใช่บอกก่อนแล้วว่าจะออกไป โถแล้วมันจะร้องไห้ทำไมเนี่ยเอาเวรกรรมแพ้น้ำตาเนี่ยผมคนดี เอา ก็บอกว่าจะออกมาก่อน จะร้องไห้ ระวังอะไร ไม่มีอะไรทำร้ายพี่ได้หรอกหน้า อ๋อไอปีศาจไอผู้ลินนั่นเองนะฮะโอเค ฟ้าเป็น อ๋อฟ้าเป็นอะไรอ๋อคุยสะดวก อ๋อ เดินตามมาเลยในซอยนะ แค่การจู่โจมที่เผลอนะเดี๋ยวกากอะนะ ไม่ใช่ฮะ โอ้ ที่เผลอถนัดแต่พอตรงๆแล้วก็แพ้เดี๋ยวฟ้าเรา ฟ้าเป็นนางฟ้า เป็นแค่นางฟ้าต้องบำรุง โอ้มีหน้าที่คอยดูแลรักษาระบบชะตากรรมทุกอย่างบนโลกเลยเหรอหน้าที่ใหญ่เกินไปไหม ไม่มีความสามารถในการต่อสู้และป้องกันตนเองได้ระดับหนึ่งอ๋อก็คือกากนั่นเองแหละฮะไม่ใช่นะ นางฟ้าสงครามโอ้โหเป็นนางฟ้ายัง ต่อสู้อีกเหรอนางฟ้าต้องใจดีเรียบร้อยภาพ perfect ไม่ใช่เหรอไม่ใช้ความรุนแรงด้วย ตรงนี้นะฮะเป็น เรายังไง เราต้องตอบข้อเดียวเลยนะฮะเราต้องตอบว่าไม่ว่ายังไงฟ้าก็สามารถปกป้องผมได้นะฮะ ถ้าเราตอบไปว่าฟ้าบอกเองไม่ใช่หรือว่าสู้ไม่ได้เราจะตายนะฮะเราต้องตอบข้อนี้นะฮะ โอเค ฟ้าปกป้องพี่ได้อยู่แล้วนะ เย้ พี่เชื่อใจฟ้านะ ผมไม่อยากให้ฟ้าล่ะเจ็บนะอันนี้ก็ตอบได้นะฮะ ถ้าเราตอบแบบนี้นะฮะ ก็เพราะว่า ไม่อยากให้น้องสาวฟ้าต้องรับบาดเจ็บนะฮะเราต้องพระเอกเลยนะครับ เพราะว่าฟ้าเป็นน้องสาวของพี่อะนะ ไม่เอาไม่ใช่ฟ้าพี่ไม่เอา ไม่เอาไปเลย นางฟ้าต้องบำรุงของพี่มีแต่ฟ้าคนเดียวน้องสาวของพี่ก็มีแต่ฟ้าคนเดียวนะครับอ่ะหล่อไหม ฟ้าพูดเลยขออย่าพูดอย่างนั้น ก่อนที่อะไร เอ้ยมาแล้วภูลิน อุ้ยหน้าตาแม่งโหดขึ้นเยอะเลย โอ้มีเขี้ยวด้วย ไม่ให้จับไฟ หนีไปเร็วหนีก็ได้ไง ไม่มีทางหรอกจะหนีถุงมือระดับอะไรอะ ไอ้ พูลินกระโจนเข้าใส่ฟ้านะครับพูลินนะฮะ เอ้ยเอ้าโอ้โห เอ้ยมันกัดเหรอ เอ้ยอย่ามายุ่งกับฟ้าเรานะเฟ้ย แม่งเหมือนพูลินจริงๆไง ไอพี่ช่วยไหมครับ ไอพี่ช่วยไหมฟ้า เหมือนกับหมาแมวตีกันเลยนะฮะโอ้โห เท่าที่เห็นมันก็เหมือนเดิมนะฮะ นั่นไง เห็นไหม เหมือนคนกำลังทะเลาะกับสุนัขมากกว่าจะเป็นนางฟ้าสู้ปีศาจ อย่า ใช้ถุงมือไม่ได้สินะอ้าวเวรกรรมสิ ตัดสินกันสักทีละถ้าไม่ตาย เทคดาว ตายเข้าที่ท้องเลย โอ้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหแชมเปี้ยน We are the champion โอ้โห ปูลินมันกล้าทำกับฟ้าอย่างงี้เหรอโอ้ยขอโทษครับพูดคำหยาบ ปูลินกล้าทำกับฟ้าอย่างงี้เหรอหัวเราะสะใจมากไหมเดี๋ยวมันตบปากเลย หัวเราะเหรอ ตรงนี้ก็ต้องเป็นหนีนะฮะถ้าเราลองสู้ปุ๊บเราก็ตายทันทีเลยนะฮะห้ามเด็ดขาดนะห้ามลองสู้มันนะฮะอย่าพระเอกนะฮะตอนนี้เราต้องหนีนะฮะ ไป หนีเป็นฟ้าที่หนีก็ได้หนีอยู่แล้วเย่ ใช่ จะต้องสูญเปล่า โอเค หันหลังให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นและเริ่มต้นออกวิ่งในทันที ถึงหน้าบ้านแล้ว safe zone เอาเวรกรรม แต่ขัดขืนนะมีปัญหาไหม อุ้ยเจ็บโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าครับอย่า เอ้ยรีบโถ มาเท่านี้สินะไม่ ทุกอย่างคงจบลงแล้วอ่ะฟ้าพี่ขอโทษอะไรอ่ะ วงแหวนรับคำสั่ง เย่อะไรกัน ใช้โหมดฉุกเฉินอ่ะนะ คิดจะอะไร ยิงได้พลังขึ้นเต่า โอ้ พลังขึ้นเต่านะ คือถ้าเราตอบว่าฟ้าไม่ตอนที่เขาถามว่า ที่ให้ตอบว่าเราคิดว่าฟ้าสามารถปกป้องเราได้ไหมถ้าเราไม่ตอบว่า คิดว่าฟ้าสามารถปกป้องเราได้มันก็จะไม่มาถึงฉากนี้นะฮะ คือตอนที่ตอบจะให้เราหนีมันจะไม่มีฉากให้เราหนีนะฮะโอเค ตอบตามผมนะถ้าอยากผ่านจริงๆ โอเค ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่นะ ในเซียวชีนั้นนอนผมไม่รู้เลยว่า ระบบชะตากรรมได้บรรลุวัตถุประสงค์อีกขั้นหนึ่งมันแล้ว ใครอ่ะโอ้ก้นสวยดีจังนะฮะอ๋อไม่ใช่ To next chapter เยี่ยมจบบทที่หนึ่งแล้วนะฮะ บทที่สองปีศาจนะฮะโอเค ไงล่ะ โอเคฮะโอ้ยง่วงแล้ว แสงสว่างนั้นจางหายไปเรื่อยๆแล้วลองสีฟ้าที่ปลิวว่อนไปในอากาศโอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับบทที่หนึ่งนะโอเค เราก็จะมาต่อกันในบทที่สองปีศาจในคลิปหน้านะฮะโอเคครับ มีอะไรจะพูดอีกไหม เดี๋ยวผมนึกก่อน ก็ อย่าลืม like and subscribe นะฮะทั้งช่องผมและช่องของเจนะฮะผม เว็บการ์ตูนก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ ฟาเลสไฮนะฮะอ่านได้งั้นโอเค เข้าไปดูกันได้เลยนะครับผม แล้วก็มังงะโชเนนนะฮะอย่าลืมนะฮะโอเค ส่วนเว็บอื่นๆก็ตามสบายครับผม จบแล้วนะฮะ บทที่หนึ่งนางฟ้ามาในบทที่สองปีศาจนะฮะ โอเค สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสอง 5 นาทีถ้าดูตามเวลาเครื่องผมคือ ตีสอง 10 นาทีนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะโอเคครับ บ๊ายบาย see you again นะฮะ